เฮ้ยเหมือนอะ ไฟไปไหนโทรศัพท์ไปไหน สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง ไฟเปิดไฟนะเฮ้ย เดี๋ยวมือโทรศัพท์จะมา <laughs>
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนล นะคะ มืดครับ เกี่ยวหาแล้วไปใส่บ่
ฮะ
ไปใส่บังเจียน
ไปแพ่งสีอีกแล้วได้ล่ะ
บอกแล้วเหรอบ่
มันบอกอยู่ สองสีเกี่ยวแล้ว ตั้งยางไปเกี่ยวแล้วนะ ให้หน่อยล่มอะไรไม่มองล่มมาแล้วไม่ถามอยู่ สวัสดีคนดู14คนจ้า
เขาบอกแล้วว่าน้ำมัน ที่พวกบอกจังตัวเขียว
เออ
สามารถได้คนกันได้
โอ้สวัสดีคนดู20คนจ้า เพื่อนพี่น้อง
ลมหนาว ลมหนาวมาแล้ว
ไกลๆ
ลมหนาวมาแล้วพี่น้อง นี่ลุยไปใส่มาบ้านเห็นหนาวกันนี่ลุยอยู่
สาวซาตัวหนองม่วงมาเลย
ใส่แล้วลูกก่อน
สวัสดีคนดู31คน
เดี๋ยว
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับอันนี้เป็นแคมป์ก็ อันนี้เป็นแคมป์ที่พักกันผู้พลเทศอันนี้ป่ะ ผู้ให้บ้านในลุยพี่น้องเพิ่นก็พักอยู่พี่เนาะ เขาจะพักอยู่ไอ้บ้านสวนในลุยพี่น้อง
มืดมากเลยนะคะ มืดบ่พี่น้อง บ่เห็นคอมเมนต์ที่คุยกับเขาเจ้าวางไหนเลย
จังวะคือบ่เห็นวะ
มันบ่เห็นเครื่องนึงมันเป็นน้ำหยังหรอ
ขอบ่ฮู้กัน
ไลฟ์สดเจ้าบ่เห็นคอมเมนต์จังซี่ มันต้องไปเปิดเบิ่งอีกเครื่องนึงมันจะเห็นแต่ถ้าเฮ็ดจังได๋มีโทรศัพท์เครื่องเดียวคือสิเห็นคอมเมนต์
จังวะ
เอาหัวใส่หยัง
รถจก
แมคโครก็ว่ารถจกว่ะ
รถจกด้วย
โอ้ยเห็นแต่อันเล็กหน่อยบอก
เอาเล็กหน่อยเบิ่นว่าโอ้แมคโครแมคโครเพิ่นว่าเถอะเออรถจกเออรถจกรถจกแล้วนะ แล่นนำบัดนี่
แมคโคร เอาหน่อยกี่ขึ้นมาสิมาเบิ่งแมคโคร
ตะกี้สมัย ตะกี้เป็นหน่อยคือการเห็นแมคโครแล่นกลายมาหมู่บ้านนี่คือเป็นสิ่งที่ดีสุดของหน่อยเลย แล่นนำคนบ่เคยเห็นเออแล่นโหแล่นไปนะเออ
นี่ก็มาแล้ว
โอ้ยเฒ่าแล้วเจ้าเนี่ย
บ่แม่นลูกว่าสิมาเบิ่งอัน นี้ ว่าเพิ่นอยากมาเบิ่งรถเกี่ยวข้าวเพิ่นหารองเท้าบ่เห็น
บ่
ใส่รองเท้าอ้ายมาอ้ายห้องนำบัดนี้แล่นกลับไปให้เขา
โอ้บ่เห็นคอมเมนต์นะพี่น้อง
เอาเครื่องนี้มาดูสิ
นะ
เอาเครื่องนี้มากก็สิบ่เห็นหน้าคนเดิน ไปเบิ่งบ้านนี่ลุยปะ
ไป ไปดูบ้านด้วยไป
ไปไหม
ไปทางผิดไปทางผิดยังแก่ไหม ยังงอไปมองมืดอยู่ เอ้า คนนั้นก็ตาเหลือง สวัสดีคนดู 28 ท่านนะครับ
รถที่ไปดูว่าเราไปใส่
แมนทูตอนนี้ทูมีปัญหา ตอนนี้ทูมีปัญหาไหมน้อง
เจ้าเขาจะคือสอนเขาไปเกี่ยวเขาเนาะ
เออเขาก็นอนสิแล้วเขาก็นอนเต็นท์เพื่อน
โอ้ยังนอนแบบนี้ก็หนี
นอน หวยเขานอนแบบว่ามีแนวบังลมไปแล้ว
เออ เขานอนไม่น่าบอกว่าตัว เขาหลูกไปใส่ว่าจะไปบังมาเกี่ยวเขา
นี่ตาน้องตาน้อง เฮ้เสียตอนนี้
อ๋อ ตื่นบด
เสียตองเพชรครับ คุณปูครับคุณปูถามข่าวคุณปูน เป็นไงคุณปู
อย่างนี้นี่ มันหนาว
เออหนาว
ยุบยุบแล้วตัวละแผล
ยุบไปแล้วครับ
เจ้าบวมมาตลอด
เศร้าไปไหนแล้ว เสียต้อมก็นะครับผม
เอาใส่ละตอน
ใช่
คือมาสิไปบอกเลยแกของไม่ใส่ละ
ผู้ใด
หนูจีนะ
ผมไม่ผมจอดตัวเลย
มา แล่นกลับมาแล้ว
เดี๋ยวไง เศร้าไปเรื่อยเนาะ เศร้าปวดไปเรื่อยเนาะที่แรกมันเจ็บคิงสิหรอก ครับผม
ไม่เจอหน้าให้ตอน
ใช่ฮะ
เจอหน้าหู
เบิดแล้ว จอดแล้ว ถ่ายเจ้าให้ <laughs> สามเหลี่ยมให้แฟงสี หน้าไปสีกับเจ้าวันใดดอกน้ำไหลครับ
โอ้ยน้ำไหล เดี๋ยวมาเลย
ไม่ได้เสีย
ซื้อไม่กินได้
ฮะ
ซื้อทุกวันเลย
เสียได้ก็
โอ้ยยาก
ซื้อเสียต้มส่วนกินได้ยังไม่ต้อง ได้แล้วเสียไม่ใหญ่ละ ครับผม
กินหมกเลย
ลูกชายดีเด่นแห่งปี เดี๋ยว หาทางครับผม
กินหมกไปไม่กล้า
ฮะ เป็นวัดปะเสีย ใส่วะ ยุดใส่วะ เอ๊ะ อ้าวชิบหายแล้ว
ไปยังไงกินอะไรอย่างที่
เออซื้ออย่างมาส่วนพอแล้วเพื่อน
กินอยู่
เปิดไฟลูกเปิดไฟ เอาไฟไว้ใกล้หน้าลูกคนไม่เห็น FC ไม่เห็น
FC ก่อนค่ะหาหน้ามาก่อน โอ้ย
ให้เปิดไฟแจ้งแจ้งให้ FC เห็นหน่อยไป
ดีค่ะบริษัทดูตัวว่า
มาอะไรพอสติมาละเดี๋ยวเคียงเคียงมาละโอ้ยเรามาแล้วเนาะ
เปิดไฟหน่อยค่ะคนสวย เปิดไฟด้วยค่ะ หนูเสียวข้างหนูสีน่าจะเสร็จตรงนี้ เอาเพลงมา
โอ้
เอาเพลงมาเปิดร้องมา
คือแจ้งอะไรไป
อันนี้แหละมันมีแต่เราก็ตามขึ้นมา
โอ้เนื้อย่างพวกนี้ไปกินอย่างนี้วะสองเต๋าเลยวะ
ซื้อมากินที่เฮา
เออ
เรียกเตา
คือมากินด้วยกันล่ะเขาให้นี่คือสิว่าได้กินหรอก
โอ้ปลากินไปแล้ว
เลี้ยงปลาบ่
โอ้ยโอ้ยใหญ่คือว่าเรา โอ้อากาศดีมาก
สวัสดีคุณดูสิวะ คุยเอเชียแล้ว
เดี๋ยวดูคอมเมนต์ก่อนเบิ่งคอมเมนต์ก่อนพี่น้องเครื่องนี่มันเบิ่งบ่ได้จังมันเสียงมันหยัง
เออ
มาบ่
ไฟดับบอหนองเย้ามาสั่นบอค่ะบ่ดับบ่ดับไม่ดับเลยจ้า คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยไม่เกียรไปเอาลำโพงมาหลอกเพลงเขา แต่ลำโพงมาเปิดเพลงหลอกเขา
ไม่จำ
สวัสดีค่ะสวัสดี FC ทั้ง32ท่านนะคะสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะว่าไงมันมืดแล้วมันไม่เห็น บรรยากาศตอนนี้คือเหมือนเรา
กำลังเย็น
ฮะ
กำลังเย็นเนาะ
เหมือนเข้าไปเที่ยวเชียงใหม่เลยเนาะ
ไม่เชียงใหม่ยังไม่หนาวขนาดนี้เลย
ตอนเข้าไป
เราไปมันหลาแล้ว
เหมือนเราไปเที่ยวภาคเหนือเลยนะคะอากาศตอนนี้คือ
เดือนหน้าไปได้แล้วนะไม่ต้องห่วงจะไป
ตอนนี้อยู่ณที่บ้านสวนนิลุยยโสธรนะคะหนาว
ร่มเย็นวีวีนะครับ
หนาวแห้งหนาวมานี่2 มือแล้วนี่มือที่3นะคะ อากาศดีมากเลยนะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องทางมามือเจ้าหนาวบอทางพี่หนาวแล้วเด้ ทางคุณหนาวบอทางพี่หนาวแล้ว เดี๋ยวต้องมาไปซื้อแม่ยางไม่กินมาก่อน ไปอยู่อ่ะก็บอกคนซื้อมากแต่เขาไปข้างเตือนไปล้างรถ
มันจะแล้ว
วิวดีแท้จ้าวิวดีอีหลีพี่น้องสวัสดีคุณเด็กหญิงสุภาพรนะคะวิวดีอีหลีวิวดีอีหลีเบิ้งโหลดเบิ้งบรรยากาศโดยรอบโหลดนะคะ
โอ้ยลูกข่อยแก้วไปมาแรกมัน
ตอนนี้ก็ได้เกี่ยวของเจ้าของอยู่ กำลังจะจบฤดูกาลแล้วนะคะเกี่ยวของเจ้าของแล้วก็สิเหลืออีกตรงนึงเนาะ มันมีหนาวมันจะมีหนาวมีสี่หรอมันบอก
อันที่แน่ๆไปเห็นเขาไว้ไรพ่อแม่นเขาเจ้าจองรถไว้หมดแล้วรถลงเข้าเดี๋ยวกลับมาไ่เห็นลำ <laughs> หมดแล้วเขา
สวัสดีคนดูทั้ง40ท่านนะคะ น้องยุ้ยไปใส่เนาะ บ่ได้เห็นกันกันนี่ด้วยอยู่บอกซื้อๆซะ เมื่อคืนนั่งกับไปงานขอนแก่นมันบอกเรา
อ๋อเมื่อคืนมีงานไลฟ์สดชอบไรเหรอ
เออท็อปละไอ้นั่นเด้ฟี่เด้
อืม
เมื่อคืนนั่งกับไปงานขอนแก่นนั่งกลับมานั่งกับนอนข่อยออกมากินเขาหมูสวยนี่ข่อยออกมาห้าเห็นนั่งอยู่นะคะ มานี่ก็ไปล่างรถห้องเอามากลับมาบ่ให้เห็นอยู่หมู่ว่าไปใส่ หนาวเหมือนกันจ้าว่าซั่นแม่น
โอ้พี่น้องบรรยากาศมันดีได้ตอนนี้บอกเสือ รถเกี่ยวข้าวอยู่ฝั่งนู้นครับ
อากาศดีจริงๆค่ะ
เนี่ยตรงนี้
เรื่องนะลูก
ตรงนี้เป็นเต็นท์แคมป์คนงานเนาะคนงานก่อสร้างครับเขาจะมาก่อสร้าง
คนงานที่เพิ่นมาเฮ็ดบ้านอยู่นี่ลุยเนาะ เพิ่นว่าพักอยู่นี่นะคะ สวัสดีคนดู40ท่านจ้า หนาวมากเลยนะจ๊ะ
หนูทำอะไรลูกฮะ
แต่ถ้าเธอหูแล้ว
น้ำมันบาด
น่นบาดมือแล้ว
นั่น
แม่บอกหนูแล้วใช่ไหมว่าหนูอยากไปเล่น
แค่นั้นไม่เจ็บแล้ว
จังมาน่ะหนูอย่าตกน้ำนะคะมันหนาวนะคะ
ซึ่งบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคอมเมนต์คือบ่ขึ้นวะ
เออมันเป็นน้ำหยัง
งงเงิน คือน้องเอ้ย
เฮ็ดจังได๋ประธานมีโทรศัพท์เครื่องเดียวคือสิได้เห็นคอมเมนต์ FC
พิมพ์จีจีเด็กได้ไหมล่ะ
มันเป็นน้ำหยังประธานอยู่นี่ขึ้นอยู่เด้ประธานอยู่นั่นบ่ขึ้น อากาศตอนนี้หนาวมากเอาเต็นท์มากางนอนนี่เนาะ
<laughs> ตอนเย็นหมดแล้วยังอุ่น
อ๋อมันก็จะคือแบบมาเข้าไปเที่ยวไง
ไม่ถ้ากางเต็นท์แบบนี้ก็คือตื่นขึ้นมาต้องเห็นทะเลหมอกเข้าใจไหม
เอาไม่พูดถึงว่าเนี่ยจะมากางเต็นท์เหมือนเราไปเที่ยว
เออจะพาไปเที่ยวอยู่ใจเย็นเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ FC ดูอะไรสวยดูเลย
ถ้าไปไปถ้าไปไป
ฮะ
ไปสิถ้าไปไป
เจ้าพาคอยไป เจ้าคอยไปคนครับคอยพาจะไปก็ตัว
หนาวเหมือนกันจ้า
เดี๋ยว
สวัสดีคนดู 30 คน
จะมีคลิปให้เราขับรถขึ้นเขานะครับผมภูทับเบิกนะ
อย่า บอก
ฮะ เอาพูดเลยว่าไป โอ้บอกขอครับเอง
แล้วลูก
พี่น้องผมไม่เห็นข้อมูลเห็นแต่เครื่องเอี้ยวแล้วครับ
นะคะ
เป็นไรวะ ทำไมไม่เห็นวะ
หนาวมากๆเลยจ้าหนาว
เบิ่งจากคุณเราร่มเห็นวะ
บรรยากาศตอนนี้คือเลิศมากเลิศเลิศจริงๆขอบอกเลยเลิศมากเลยนะคะ
เลือดยัง
เอาเนื้อย่างมานานกินแล้ววิ่ง ในบรรยากาศเนี่ย
เอ้ยอ้วนไม่เอา
จ้า
ฉันไม่กินข้าวเย็น
สาธุโหลด
ลดน้ำหนักอยู่
สาธุโหลดเนาะหนูเนาะ
เดี๋ยวความดันสูงไม่เอา
ลูกจอก่อน
เอ้ยอะไรหนู ดำ
เข้ามาเขาดับเนี้ย
ลำพัน
ง่ายพิมพ์ทุกคน
หนากำลังเปลี่ยนนะ
วันไหนพี่ห้าวขาว
หนากำลังเปลี่ยนเลย
เนี่ย
พี่
เห็นที่บอกมาเขาขาเนี่ยเขาได้คิม
ไหนตรงไหนขาวให้พ่อดู
พี่
โอ้ย เออขาวลูก
แต่ถ้าเธอหูแล้ว
หนาววะ
เธอสิเลิกอยู่บ่
ดาวนาได้เย็น
จังไรพ่อจะได้เอารถไปใส่ข้าวเลย
แม่สิไปอาบน้ำได้หรอแม่เรา พี่พากันไปอาบน้ำไปเด้อ
ไปลงเขา เอาจะว่า
ไปใจมากคิดฮอดมาสั่น
เกี่ยวเขาพี่น้อง
ไปเกี่ยวเขาพี่น้องนี่ละเพิ่งได้กลับบ้าน2 วันเนี่ยนอนบ้าน2 คืนแล้วนะคะดีใจก็จองแบบว่า ความรู้สึกแบบว่า ไปเฮ็ดงานไกลๆสัก2-3 ปีได้กลับบ้านแสนดีใจแบบนั้นเลยพี่น้องดีใจยิ่งดีคิดฮอดที่นอนแห้งคิดฮอดบ้านแห้งนะคะ หนูช่างตาเนี่ยนะลูก
บ่ทางดอก
เต้น TikTok ให้เบิ่งนะ เต้น TikTok ให้เบิ่งนะ บัมบัมบัมบาลัมบัมบัมบาลาลัมบัมบัม
วันนี่
โอ้
ตอบอยู่
เอาโทรศัพท์พอมา
พ่อเราบอกหมดแล้วลูก
พอรถ TikTok ออกแล้วดิ
แม่ดอกเคยเห็นดอกตอนเห็นดอกตอนอยู่บน
เออมาเต้นกันเดี๋ยวแม่จะให้เต้น
คือใส่สุดคือผู้ใส่นี่
บาลัมบัม
ลูกผู้หญิงลูกผู้ใส่วะ
มื้อนี้สิมากินอ่างคนทองอีกบ่น้อว่าซั่น
จังหวะเสียตอมส่วน
จังว่าน่ะตอบแล้วอยากกินอยู่แต่ว่าตอนนี้ข้าอยากเกี่ยวของอยู่มื้อนี้สิได้กินบ่น่าจะเป็นมื้ออื่นบ่ล่ะเนาะ นี่หนาวมากเลย บรรยากาศดีที่ดี เขาบอกหนาวเขาเนี่ย
นอน
โอ้ยหาวหาวเนี่ยเดี๋ยวหาว
นอนดึกตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้าเนาะอยู่บนเรื่องมือก็ไปนอน
คืนนอนจะถูก คืนนอนมาเป็นเที่ยงคืนกับตี
ห่วยเขาให้นี่บ่ได้เกี่ยวหรอกบ่ได้กินหรอกเขาให้นี่
ปลากินเบิดแล้ว
ฮะ
มันหลั่นมันล่มโลกมันบอปลากะตอดกินตอดกินเนี่ย
แม่นบ่ได้กินหรอก บ่ได้เกี่ยวหรอกให้นี่
ก็บ่ต้องเกี่ยวเอาล่ะ
สิบ่ได้เอาแท้ๆล่ะ
เออก็เอาไว้ให้ปลากินเลย
มันจังน่ะ
มันอันนี้เบิดแล้ว
มันก็เฮ็ดสาไปเลยนะ
มันอันนี้เบิดแล้ว
บ่เฮ็ดเขาเฮ็ดสาน้ำไปเลยบ่ เฮ็ดสาน้ำมางามเลยเนาะ
ไม่จะเอาบัวมาปล่อย
บ่
จะบ่ปลูกเขาแล้ว
แม่น
สูบน้ำใส่แล้วก็เอาบัวมาปล่อย เลี้ยงปลา
อืม
เลี้ยงปลาคาร์ฟเนาะ เอาปลาคาร์ฟมาเลี้ยง
รถเกี่ยวก็ทำงานไปนะครับรถเกี่ยว
นะคะโครงการบ้านนี้ในฝันนี้ด้วยได้จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วได้นำเกินเสาแล้ว
นี่ยังมัน
เสาแล้ว
ใช่
โอ้ยเฮียลูกเฮีย
หน่วยงานเอาให้ปลากิน
โอ้เจ้านี่ ดื้อเป็นเลเวลเนาะเจ้านี่เนาะ
ดื้อเป็นดื้อ ลูกดิ้ง มีหัวหางบ้านเจ็บ
<laughs> บนไหนเจ้าเจ้าบางเจ้า
โอ้
ค้าขนาดไหน ไหนว่าใส่ปะ
หนาวไหมคะ
หนาว
ไม่เจอแม่มา แต่ข้างล่างเราไปใส่
ไปเล่นกับพี่ภูมิไหม
เล่น
หนาว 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 อยู่ใส่เสือแม่ได้หรอเป็นสาวไหนได้นี่
พุ่นราคาขนาดบ้าง
สาวแล้วเด้ นี่ เป็นสาวแล้วเด้ใส่เสือแม่
อุ้ย
ได้เป็นสาวแล้ว
แม่ท้องแม่ท้องบ่
อ๋อ ท้องคือถ่วงแม่จ้ะ
เอามันองค์ปุ่งเนาะ
ไม่ท้อง
เอาเพลงแม่ฟังหน่อย เอาเพลงฟังหน่อยเร็ว
หนาว
บัมบัมบัมบะลัมบัมบัม
หนาว
บรรยากาศบรรยากาศ
ทั้ง34ท่านจ้า
เหนียวแน่นเหนียวแน่น
ก่อนไหมลูก
ไม่เอาไม่หรอกหนาวจะตายอ่ะ
ก็มีน้ำอุ่นไงคะ
ไม่
ไม่หนาวเดี๋ยวพี่น้อง สวัสดี
ใจลงมา
สวัสดีค่ะ
ผู้ใดมาผู้ใดมา
ทุกท่านนะคะ
ผู้ใดมา
ได้ยังมัน
เฮ้ยเฮ้ยไปเบิ่งไหม ขอเรื่องไหนมา เออ
ข้าวผัดกะเพรามากกว่า
กินลูกกิน
ขอบคุณค่ะหรือยัง
ก็ผัดกะเพรา
นี่เลยค่ะ
ก็ผัดกะเพรา
หนาวยัง
ทุบทุบแลมโบ
หนาวแล้วจ้า ขณะนี้ที่นี่
โอ้ พอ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  มานี่มานี่มามามา
กินผัดกะเพรา
มามา มามาพี่พี่
ไม่มีช้อนนะลูก
ทุบมันทุบทุบทุบนี่แล้วมองนี่ นี่นี่นี่
ไปทุบไป
ไปมันไปไป ไปไปไป ไปไปมันลูกไปมัน
เดี๋ยวแม่ไปเอาช้อนก็ไม่รู้ ไปเนี่ยไปฟอนั่นไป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 เอาของนั่นไปนั่นแม่ไปเอาของนั่น
Thank you. Thank you.
สวัสดีคุณดู37คนนะครับ
เดี๋ยวจะแจ้งน้ำที่หัวมันเลย
<laughs> ยังก็
เนี่ยจะแจ้งน้ำที่หัวมันเลย
เออ
จับขาก่อน
<laughs> เจ้าไอ้เนาะต้องมาแปลเอา
นี่เอาไว้นี่ละ
ให้ยังบาดให้ยังบาด
นี่น้ำ
พอพอพออย่าไปทำลูกพอแล้ว
เหรอ
มันจะตกมันจะตกวางไว้ มันจะตกแม่พอแล้ว มาแม่ มึงน่าไปเสียใจหน่อยตีนะ <laughs> ขอบคุณเล่นไปเสียใจหน่อยตีนะ คนหน่อยนะ <laughs> สวัสดีคนดู47ท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์โอ๊ตเยาแฟมิลี่แฟนเพจด้วยนะฮะแล้วก็โอ๊ตเยาชาแนล YouTube ด้วยนะครับพี่น้องครับฝากติดตามนะครับเนาะ เราหายไป1 เดือนครับผมจากนี้ก็เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราก็จะกลับมาครับพี่น้องกลับมาในคอนเทนต์เรื่อยๆนะครับคอนเทนต์ใหม่ๆก็คือแอลเมียไปเที่ยวนะครับ
โอ้ยโอ้ยไม่เอาค่ะไม่เอามา
กำลังแอลเมียสีส่วนเมียไปเสนสวีทพี่น้อง
สิมาสวีทที่ยังล่ะหนู
ปัดทั่ว
เท่าแล้วก็สิสวีทบอก
เอาไม่ท่านี่คือว่าเท่าบันตะกี้คือว่าไม่ยอมเท่า
พ่อนั่นเท่าแล้ว
เนี่ย
แต่แม่บ่เท่า
แต่แม่บ่เฒ่าแม่ยังสวย
จะวางได้ยังมานี่ที่ใดแม่กินนี่ที่มา
เออนี่แหละซื้อมา
ซื้อนี่ที่มาอีพอ
หากล่อง
เอาซื้อมาอย่างไรเนี่ย
เอาซื้อเพื่อไว้แล้ว
มา
มันก็เหลือกล่องหนึ่งกินผู้ละคนเนาะ
สร้างมากิน
ไอ้นั่นหนึ่งสร้างหนึ่งข่อยหนึ่งที่พ่อหนึ่งเป็นสี่กล้องหาแล้วเหลือไว้
โอ้ยก็ซื้อมาหลายกล่องครับ
เอาลูกก็เลยกินนี่แหละ
จ้า ให้แม่ชิม
โอ้ยโอ้ยจะโชว์กินโชว์เลย
ไม่กินหรอก
ฮะอ้าย
โอเคไหม
บอกว่าขอยิ้มแล้ว
แต่มัน มันยังไม่เยอะ อร่อย
เด็ด
อร่อย
มากินมากิน
สวัสดีดู17คนครับผม
อ๋อแม่ขึ้นหนาวค่ะแบบ หนาวแล้ว มีคนมาแย่งเสื้อแขนยาวไปหนาวแล้ว
โอ้บ่ได้ใบกีตาร์มาเดือนหนึ่งแล้วไอ้ตายละ
พ่อบอกมาดีฟัง
ดียังบ่ได้จับกีตาร์มาเดือนหนึ่ง
หาให้แม่ดีแน่แม่อยากดี
โอ้ยมันหันมาเรื่องเป็นเลยเธอ
เอา
เออเออเออ
ถ้าสมัยตะกี้คือหาไหนผู้สาวอยู่
หาเลยผู้ใด เฮ้ยหาเลยผู้ใดเด้อบอกไปทัว ถ้าจะฮ้องเด่นยังไงเนาะ
มันแม่งดอกงูแล้ว
ผู้สาวให้หาดีกีตาร์ให้สิหาอยู่บ่
คือพ่อสมัยเรียนวิไลเนาะ คือปีหนึ่งว่ะ เดี๋ยวไปร้องเพลงไปร้องเอ้ยเดี๋ยวไปร้องเพลงกัน
เดี๋ยวขึ้นมาลูก
นานมองไอ้เวทีนะเวทีโรงเรียนเวทีวิไล
พวกนั้นนะ
ป่านนี้เห็นกลุ่มเจ้าล่ะยางมาได้ไกลๆล่ะใส่ชุดสีแดงแม่นบ่เนาะวะ
มาลูกเอาไว้เดี๋ยวมันจะ
บัญชีของหนึ่งอยู่ว่าวะ
สีแดงของนึง
<laughs> ร้องเพลงจบก็ได้จังมาว่าอยากอายวะ
จะรู้อะไรเป็นไงวะ
ร้องเพลงหนึ่งฮะแม่นอีหลียังวะ เห็นท่านเห็นจังงงนะยิ้มมืออยู่
ยังอายุอะไร
ฮะ
ยังอายุเห็นผู้สาว
ก็อายอยู่แต่ว่าก็ร้องได้อยู่
โอ้ยังสิวันนี้ยายอย่างรู้ฟัง
เป็น เอาเป็นนักร้องวิไลนะตะกี้เนาะ นักร้องเป็นวงดนตรีในวิไลแหละก็เล่นกันผมพักหออยู่หน้าวิไลก็เลยเข้าไปเล่นในห้องซ้อมทุกวันนะครับเนาะ ก็ไปร้องเพลงเล่นเพลงกับรุ่นพี่นะกะรุ่นพี่เอาเลยเอาไปร้องเพลงอยู่เวทีมีงานวิไล
ดูก่อนนะ นี่ไงไหนซีว่าอะไร หนาวยังคะสิริจ้าได้ยังกินเนาะจ้าข้าวผัดกะเพราค่ะ
น้อง ปัดกระเป๋าปัดกระเป๋า
กะเพราไก่ไข่ดาวจ้า
มา ไอ้นี่บนไม่เกี่ยวไปวะ
ผู้หญิงหนังผู้หญิงหนังยังสั่นผู้หญิง
เดี๋ยวเมื่อใดเสร็จงานเสร็จภารกิจแล้วเรียบร้อยว่างว่างดีๆนะเฮามานั่งดีดกีตาร์ร้องอยู่นี่เนาะก็จะม่วนเนาะชิลๆนะคะ
เอากีตาร์ไปด้วยแล้วขึ้นไปเพชรบูรณ์
เอาไปทำไมอ่ะ
อ๋อขึ้นไปเล่นเนาะไปเล่น
ใจใจ
ไลฟ์สด FC
ใจ ใจ
แล้วก็ไปเล่นเถอะแล้วยังมาเศร้า
ใจ
ทะเลหมอกเนาะ
ไม่หนาว
ไม่เกิดมามันยังไม่เคยมีโอกาสเห็นทะเลหมอกเลยเราไป เราก็ไปแบบ ไปนี่ไปเหนือกันไรเนาะ ไปลาแล้ว
เข้าไปเชียงใหม่ตอนนั้น มันหนาวแล้วเนาะมันหนาวหรอก
แมนแมน
เข้าไปเดือนเดือนนี้กุมภา เอ้ยบอก
กุมภาสิมีนาไปมีนาแล้วไปมีนามัน
มีหน้าแล้ว
ใบไม้ร่วงแล้ว
มันบ่หนาวเลย
ไม่มีอะไรสวยแล้ว
แต่ดอกไม้มันเขาก็ยังจัดตกแต่งงามอยู่แต่ว่ามันบ่หนาว
อันนี้สวยอยู่ แต่คือเขาเริ่มไปเที่ยวแบบไอ
น้ำยับ
ตามแหล่งน้ำแล้วไงนะช่วงนั้น
แต่มันไม่หนาวเลยเดี๋ยวพอไล่สดแล้วแม่ก็ไปอาบน้ำแล้วแม่มา พาแม่ไปหน่อยนะคะ เดี๋ยว
จังหวะ
พี่บอย
โอเค เออลงไหนกัน
แบบมานุมาเนี่ย
เออ โอเคครับ
เอาเลยพี่น้องก็จะไปเฮียนเพียงแล้วสำหรับไลฟ์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
มา
subscribe ช่องโอ๊ตเยาวชาแนลด้วยนะคะแล้วก็ช่องน้องมากกี้ชาแนลด้วยสำหรับไลฟ์นี้เอาไว้สำหรับพอกันไหมไลฟ์หน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
เอามา เอามา